ครับ ดูครับดูครับนี่ครั้งแรกของผมคือกันเลยพี่น้อง จุดจอดรถลำตะคองครับจุดนี้ <laughs> แซวนะครับนี่ <laughs> ก็แปลกอยู่นะว่าครั้งแรกในชีวิตเห็นลาเยี่ยวครับ อีนางเยี่ยวไม่อายเลยอ่ะ นี่ก็คือสัญลักษณ์ของจุดกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมา action ถ่ายรูป <laughs> น้องผู้หญิงสวยใหญ่เลย ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่ลำตะคอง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  จุดกางเต็นท์ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแวะชม ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สายเที่ยว ที่เห็นอยู่นี้คือลาครับ เออ ใช่ครับ เขาบอกว่าชื่อลา มันลา อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เสือครับลิงเนี้ย วิ่งไปแล้ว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  <laughs> นี่ครับ ที่เข้ามานี่คือหาตามเต็นท์เขา ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ เอาของ เอาของไว้ตามเต็นท์ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังเอา <laughs> ครับ อันนี้ก็คือจุดกางเต็นท์ลำตะคอง แต่ไม่ใช่เขื่อนลำตะคองนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ที่อยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ สีสันของที่นี่ก็คือ ที่แรกผมนึกว่ามา มันเป็นลาเต็มเลย เยอะด้วย คนเขาก็ไม่ทำอ๋อ ลิงมันเห็นอีกตัวหนึ่งมันวิ่งใส่ มันนักเลงไงนักเลงเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับของจุด จุดกางเต็นท์ลำตะคองนะฮะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะได้ดูคนก็มากางเต็นท์เยอะครับ อากาศที่นี่เย็นดีนะ ตรงนี้แดดนะ แต่เย็น ก็ไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องแปลกใจจุดกางเต็นท์ลำตะคองนี้ทำไมมันคนมากางเต็นท์เยอะ เนี่ยมันเย็นอยู่ครับ ผมยืนกลางแดดนะครับ ตอนนี้ อากาศเย็นนะ แปลกดีมาก แล้วผมจะพาเดินชมรอบๆบริเวณนะ ข้างบนก็เป็นที่จอดรถเฉยๆ ผมจะไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เป็นที่กางเต็นท์นั่นไง นั่นไง แย่งอาหารกินอยู่กับมือมาแย่งเลย <laughs> โอ้โห อย่างนี้เลยบอก โอ้ ใจกล้าใจถึงคักเถอะวะ นี่ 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 แย่งจากมือขวดกินนะครับนี่ โหด <laughs> ข้าวเหนียว พี่พี่ก็นั่งกินข้าวอยู่ไอ้จ๋อนี่มาวิ่งกระโดดใส่ได้ข้าวเหนียวมากินครับก็ยังดีมันเอามาแล้วมันกินนะ <laughs> โอ้นักเลงเว้ยเฮ้ยนักเลงเว้ยเฮ้ย เขากินกินข้าวอยู่ท้ายรถมันกระโดดขึ้นเอาเลย <laughs> พร้อมกับเสียงขู่เอาหยิบของมาเลย ไอ้ตัวเล็กนี่จะมาขอ มันจะให้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่ากระโดดชากกล้องกูอีก ถ่ายหน่อยก็ไม่ได้ โอ้มันเห็นผมหยิบกระเป๋ามันกลัวครับ โอ้มันเห็นผมหยิบกระเป๋ามันกลัว <laughs> โอ้ จริงๆแล้วก็ ถามว่าไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับเอาของไว้ข้างนอกนี่ไม่ได้แน่นี่ที่มากางเต็นท์เนี่ยผมว่ามันเล่นแน่ ว่าของกินของอะไร <laughs> ไม่น่าเชื่อคนกินข้าวอยู่มันกระโดดขึ้นไปแย่งเลย <laughs> อากาศเย็นดีครับตอนนี้มันแดดร้อนแต่อากาศเย็นนี่ไม่ใช่ฤดูหนาวนะครับที่ผมมา ผมถึงว่าคนมากางเต็นท์เยอะ พอสมควรนะ สำหรับห้องน้ำก็น่าจะเสียค่าบริการ เนี่ย เขาก็มีน้ำอย่างนี้ตลอดนะครับ แต่ละจุดไว้ล้างมือ ก็แสดงว่า ห้องน้ำก็ต้องดีนะไปแล้วไปตามเต็นท์ โอ้ต้องระวังลิงอย่างเดียวครับถ้ามาทางนี้ เนี่ยนะครับผมจะพาดู รอบๆว่าเป็นยังไง ใครไม่เคยเห็นลาฉี่ลาเยี่ยวดูครับ เดี๋ยวมันจะพาเดินดูครับจุดจอดรถ คนก็ไม่ทำอะไรมันก็ดีนะครับ อันนี้ลาลาลา ตระกูลลา นะฮะเดี๋ยวผมจะพา เดินดู จุดจอดรถนะ นะก็กินหญ้ามันก็ คนไม่ทำมันก็ดี เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆบริเวณนะครับว่าเป็นยังไง สำหรับจุดนี้ สีแดงนี้เขาไม่ให้ลงกลางเต็นท์นะครับ แต่สลาไปเขาไม่ให้เลยเชือกนี้ นี่ไป เห็นจุดขึงเชือกนี้ไม่ให้นักท่องเที่ยวลงไปด้านนี้ ก็จะมีลาอยู่ครับ ให้ดูรอบๆบริเวณ ครับว่าเป็นยังไง จุดกลางเต็นท์ลำตะคองครับจุดนี้ ก็มีธรรมชาติให้ดู ลา มีนักท่องเที่ยวตอนนี้แดดร้อนนะฮะแต่อยู่ในร่มนี่เย็น ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคน ถึงมากางเต็นท์ ท่องเที่ยวณจุดนี้ครับ ก็ให้ชมบรรยากาศจุดกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ตอนนี้ดอกตะแบกครับกำลังออกดอกเต็มเลย สวยงาม ดอกตะแบกกำลังออกดอก เต็ม สวยครับ ถ้าใครมาตอนนี้ ดูรอบๆบริเวณ จุดกางเต็นท์ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำกินน้ำอาบนี้ น้ำบาดาลหรือน้ำขึ้นจากตรงนี้ รถนักท่องเที่ยว ก็เยอะครับห้องน้ำนี่เสียน่าจะเสียอุ้ยไม่ไม่ไม่เสียนี่ครับ เขาไม่ได้เก็บเงินครับ โอ้ สะดวกสบายขนาดนี้ จุดกางเต็นท์วันละร้อยครับ ถึงว่าคนมาพัก สวยๆครับ ที่ จุดกางเต็นท์ลำตะคองครับ แต่ไม่ใช่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฮะ ก็ให้ดูลา ฝูงลาครับ ออกมาหากินหญ้า เป็นสัตว์เลี้ยงอีกประเภทหนึ่ง เป็นสัตว์ที่บ้านเราไม่ค่อยมีแต่มาอยู่ที่นี่ได้ ก็เพราะว่าคนที่นี่ไม่ทำมันนะครับ มันก็มาอยู่อาศัยกินอาหารได้ ลาครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมา กางเต็นท์ พักกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์ลำตะคลอง กำลังสวยงาม จะบอกว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของลานกางเต็นท์ลำตะคองก็ว่าได้ครับ ตอนนี้ดอกตะแบกกำลังออกแล้วก็มีฝูงลาออกมาหากินครับ คือบ้านเราลานี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงพื้นบ้านแน่ๆครับแต่ที่นี่มี ปล่อยออกมาหากินธรรมดาไม่ใช่ม้าครับไม่ใช่แพะไม่ใช่แกะมันคือลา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 จุดไคลแม็กซ์เขื่อนลำตะคองครับเป็นสะพานแขวน นักท่องเที่ยวมาก็มาถ่ายรูปเช็คอินเขาว่าประมาณนั้น ก็ให้ดูบรรยากาศ เนี่ยก็น้ำ สมบูรณ์ คู่เมื่อสักครู่ถามพี่ผู้หญิงเลยนะครับ กางเต็นท์เอาเต็นท์มาเองสามสิบบาทเองถูกห้องน้ำก็บริการฟรีฮะ ถ้าเต็นท์ทางเขาก็น่าจะร้อย หรือสองร้อยทางอุทยาน จุดกางเต็นท์สามสิบบาทเองถูกมากอันนี้ก็คือ ลำตะคองครับแบรนด์เนมของที่นี่นะ ไม่ใช่เขื่อนลำตะคองนะ เอาละครับผมจะพาเดินเข้าชมที่สะพานแขวนครับ ของลำตะคองที่นักท่องเที่ยวมาก็ จะมาเช็คอินถ่ายรูปณจุดนี้ เดินข้ามไปอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นเส้นทาง ศึกษาธรรมชาตินะครับ จะโยกโยกหน่อย เสียวเสียวหน่อยครับพี่น้อง ดูนะครับ ผมจะพาโปเตนไป สะพานจะโคลงเคลงโคลงเคลงโคลงเคลงหน่อย ทางนี้เขาไม่อนุญาตให้มากางเต็นท์นะครับ เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุด ทางเดินศึกษาธรรมชาตินะเขาก็จะทำไว้ให้ นี่ครับ ห้ามผ่านในเวลา สิบเจ็ดถึงหกนาฬิกา เขาก็คงกลัวช้างกลัวอะไรพวกนี้เลยครับเป็นทาง ศึกษาธรรมชาติผมไม่เดินล็อกแน่ เนี่ยแต่ผมจะให้ดูทางนี้ครับ เนี่ย เขาเรียกว่าจุดกางเต็นท์ลำตะคอง เขาจะทำฝายน้ำล้นมา เมื่อสมัยเมื่อตอนกีฬาซีเกมบ้านเราครั้งที่สิบแปดผมเคยมานะครับจุดนี้ แต่ผมไม่ไม่รู้ เนี่ยลามันไต่สะพานได้ด้วยครับมีที่ลายเนี่ย มันมา <laughs> พี่เขาบอกว่าฝูงลาเนี่ยขนาดเอ่อ เอ่ออะไรนะ กางเต็นท์อะไรเสร็จแล้วมันยังเข้าแย่งของ ในเต็นท์เข้ารื้อได้เลยครับ เห็นพี่เขาบอกว่าประมาณนั้น อ่ามันก็เจ๋งเหมือนกัน ก็ดูความแปลกใหม่ของสถานที่ เนี่ยแสดงว่ามันกินกระถินนะฮะ มันกินกระถินมันอุจจาระออกมามันก็มีเม็ดกระถินแสดงว่ามันก็ฉลาดพอสมควรมันขึ้นสะพาน ข้ามฝั่งนี้ได้ นะครับ สถานที่กางเต็นท์เขาใหญ่ฮะ จุดลำตะคอง ก็ให้ดูนะครับ ตามจุดต่างๆ จุดกางเต็นท์ลำตะคองครับพี่น้อง ตะแบกก็กำลังออกดอกเต็มเลยครับตอนนี้ น้ำที่นี่น้ำที่นี่จะว่าขุ่นก็ไม่เชิงนะครับจะว่าใสก็ไม่ใส น่าจะเป็นน้ำที่รวบรวมออกมาจากห้วยแล้วก็ไหลลงมารวมกัน นี่จะเดินมาประชิดที่พวกลานะครับ เขาบอกว่ามันก็เจ๋งเหมือนกันพี่คนนั้นบอกว่าขนาดกางเต็นท์ปิดไว้หมดแล้วมันมุดเข้าไปในเต็นท์หาลือกินของได้หมดเหมือนกัน มันก็ไม่กลัว นู่นมีตัวหนึ่งอยู่ในน้ำไกลๆครับแสดงว่าน้ำไม่ลึกนะฮะ ดูที่มันยืนก็ยังอยู่อย่างนั้นได้ อันนี้ก็คือกลุ่มลา ลาลาลา ทีแรกนึกว่ากวางขี้มันเป็นเป็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่ เป็นเม็ดฮะ แปลกดีเอ้าตัวนี้คอมีแผลแสดงว่า ทะเลาะกันจนบาดมั้ง ตัวนี้คอมีแผลครับ อันนี้คือลานะจ๊ะสิบอกให้ ไม่เคยเห็นครับสีเบิ้งไก่ๆเพราะว่าเอ้าทำไมตรงคอมีแผลทุกทุกจุดเลยอ่ะ ทุกตัวเลยนี่ครับ เฮ้ย ทำไมตรงคอมันเนี่ยมีแผลทุกตัวเลย ตัวนี้ตื่นกล้องนะครับ อย่าบอกนะว่าวิ่งวิ่งพุ่งใส่ผมอ่ะ อุ้ยแปลกมากอ่ะ อ้าวเห็นฉีกละ เออตรงคอมันมีแผลทุกตัวเลยไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน ห้าหกตัวนี่มีแผลที่คอหมด ตัวนี้มองผมแบบนักเลงเลยอ่ะ <laughs> จะดูสองตัวนี้มีไหม มีหกตัวครับมีแผลเดี๋ยว สองตัวนี้ไม่มีฮะ แปลกมาก แล้วมีแผลจุดเดียวกันด้วย ลาลาลา เบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง ให้ดู จุดกลางเต็นท์ลำตะคอง ลาก็จะมาอยู่กับคน ไม่กลัวไม่อะไรเลยประมาณนั้น จุดกลางเต็นท์ลำตะคอง ถ้าใครไม่เคยมาก็อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ครับ ผมว่าผมไปเข้าห้องน้ำก่อนเนี่ย ผมปวดท้อง ข้างบนนี้ไม่มีปั๊มแน่นอน ก็จุดไคลแม็กซ์ ของจุดกลางเต็นท์ลำตะคองครับ เขาใหญ่ก็น่าจะมีแค่จุดนี้แหละ ครับเดี๋ยวผมจะไปดูห้องน้ำถ้าสะอาดก็จะเข้าปวดท้อง ห้องน้ำก็ฟรี กางเต็นท์สามสิบบาทแสนจะถูกครับ สำหรับคลิปก็คงจะจบไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยและใครไม่เคย เห็นก็คงชมคลิปใครอยากมาก็ดูคลิป ถ้าว่าบรรยากาศดีก็ตามมาครับ จุดกลางเต็นท์ลำตะคองที่เขาใหญ่ ผมยืนอยู่นี้เขาเรียกว่าน้ำตกผากล้วยไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปชมน้ำตกผากล้วยไม้ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องด้วย น้ำตกผาผากล้วยไม้อยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาลงไปชมนะครับว่าเป็นยังไง